สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวการขัดสีรถนะใช้บัซโซไม่ใช่ขัดโคมไฟรถ ลองดูว่าไฟรถมันเหลืองนะ อันนี้ทำไปแล้วข้างนึงนะ ก็ทาประมาณนี้ด้านล่างนี้ก็เทปกันไว้นะ กันไม่ให้โดนสีรถ อ่ะ บัซโซก็บัซโซน้ำแบบนี้ฮะ ขวดละร้อยห้าสิบครับผม จะแพงไปไหน เดี๋ยวเราลองไปขัดอีกข้างหนึ่ง อ่ะ จะไปขัดอีกข้างหนึ่ง ตรงนี้ก็ด้านล่างก็กันไว้แล้วนะ ทาดู เราจะรีวิวกันสดๆเลยนะ อันนี้ทา โซลงไป ก็จะขุ่น ไม่แน่ใจว่ามันต้องทากี่รอบไม่เคยเหมือนกัน ลองทาอีกหน่อยนึง เนี่ย ทาลงไปนะ โอเค โดนสีรถจะเป็นอะไรไหม คงไม่อาจจะมา ขัดให้เงาอ่ะ โอเคนะ อันนี้บัซโซก็คือน้ำยาขัดหัวเข็มขัดอะไรเงี้ยนะ อ่ะลองดูข้างนู้นเลย ข้างนี้ทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วนะ ยังไงต่อ สำลีมา สำลีมาเช็ดออกให้ผมเช็ดออกก่อนนะ ไม่เช็ดออกแล้ว ก็เช็ดออก เออแต่ใสขึ้นนะ ใสขึ้นจริงใสขึ้นจริง ตอนแรกมันเหลืองเลยอ่ะ เฮ้ยใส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  ใสขึ้นแบบ เดี๋ยวเชื่ออะไรนี่ยังไม่ล้างน้ำนะ เอ้ยโอเคนะใสขึ้นเลย เอ้ยหายเหลือง โอ้คอย ถ้าเราเคลือบอีกทีนะ หรือว่าทีเดียวจบแล้ววะ เดี๋ยวลองล้างน้ำดูไหม เออ เฮ้ยโอเคนะ รถดูใหม่ขึ้นเลยหน่อยนึง เออโอเคโอเคโอเค ขัดล้อได้ไหม นี่พวกนี้ขัดล้อได้อะ เนี่ยขัดเงา แถมไหมเนี่ย ครับโอเคถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวไปลองข้างนะ ใช่ข้างนะ จะเห็นว่าเหลืองนี่คือเหลืองทั้งมันโซเหลืองทั้งนี้ เราขัดออก อ่านี่ยังไม่นี่ไม่ใส่เท่าข้างนู้น เดี๋ยวนะ แต่ว่าทูทาน้อยไป อันนี้ยังติดเหลืองๆอยู่หน่อย เดี๋ยวนะนี่เหลือง ข้างเนี้ยก็เหลืองเลยแต่ว่าใสขึ้นมาเยอะเลย อีกรอบอีกรอบ ต้องอีกรอบ เดี๋ยวลองอีกรอบนะผมจะทายาไปอีก ทายาไปอีกว่ามันต้องใส ใสได้ ทาอีก ที่เราทาไปหนึ่งรอบ ให้รอบสอง พวกยาสีฟันก็ได้นะแต่ว่าเบสโซดีกว่า อ่ะลองดู ลองดูลองดู อ่ะ ไปลองข้างนู้นเลย ลองข้าง นี่มันโดนสีรถไปหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรป่ะ ต่างไม่ช่วยเลยนะ เช็ดกัน เช็ดแล้วไม่ดังนะ แต่มันกัดโลหะมันกัดพลาสติกอ่ะ นี่คือพลาสติกมันจะ ชั้นเหลืองมันจะออกไปเหรอหรือยังไง โอเคนะนี่ผม รอบสอง ไปลองเช็ดฝั่งนี้ดู ลองเช็ดดูสิ อืม ค่อยเช็ดหรือค่อยล้างเดี๋ยวผมจะลองล้างน้ำด้วยนะ จบนี้ก่อน อันนี้เช็ดออกก่อน โอเค มา เดี๋ยวลองล้างน้ำดูนะ นี่ก็ถือว่า ใสขึ้นมาเยอะเลยนะ ลองล้างดู นั่นนะครับ มือหนึ่งถือนะ ให้ผมล้างน้ำ ก็ใสขึ้น ชุบน้ำ เอาเอาเอา เอา เช็ดด้วยสำลีอีกที เช็ดด้วยสำลี เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใสขึ้นเยอะ ว้าว หายเหลืองเลย ฮะ เดี๋ยวเราผมเอาสำลีเปียกน้ำมาเช็ดตรงนี้ เช็ดกัน เรียกสำลีก่อนนะ ไม่ใส่ไม่ใส่ น้ำ เช็ดด้วยสำลีนะ หรือว่าไฟมันเป็นไฟเทียมข้างหนึ่งวะ ก็เป็นไปได้นะข้างนี้ไม่หายเหลือง แต่ข้างนู้นหาย โอเคเดี๋ยวผมจะลองล้างน้ำข้างนู้นดูโอ้แต่ข้างนู้นใสเลย น้ำดู อืมน่าจะเป็นไฟเทียมนะข้างเนี้ย ตอนนี้รถนี่มันซื้อมือสองมา ข้างนู้นใสกิ๊บเลยอ่ะ อันนี้เหมือนไฟเปลี่ยนมา รู้เรื่องเลย ไม่ยอมใสเหลืองเหมือนเดิม แต่อันเนี้ย ใส ใสเลย สังเกตนะอันนี้ใสนะ อันนี้ขุ่นเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ใส แต่ก็ดีกว่าเดิมขึ้นนะ ตอนแรกมองไม่เห็นโคมหรอก อันนี้ยังมองเห็นโคมข้างในแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ครับ